สองวันที่แล้วน้องฟิวก็ถอนไปซี่ไหนลูก
เลขนี
ถอนเอง้เลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ก็ถอนซี่ไหนอีกคะ
เลขนี้
ไหนโยกดูหน่อยสิคะ นั่นฟันหรือเขี้ยวหมาลูก <laughs> ตอนนี้กำลังผลัดเปลี่ยนฟันใหม่ใช่ไหมคะ จะมีใครโหดกับน้องฟิวอีกไหม เนี่ยจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะกับฟิวถอนฟันเอง
เพราะ ว่าจะ
ไหน โอ้มันจะหลุดแล้วนะเธอดึงเลยทีเดียว
ติดอยู่กับเหงือก
มันเจ็บ
อุ้ยจะหลุดแล้วฟิวแล้วแล้วลิ้นใส่กล้องเลยนะลิ้นดันๆหน่อยดิ เอาลิ้นดันๆหันหน้าใส่กล้องหน่อยดิ แล้วก็ลิ้นดันๆดังแดงดังแดง <laughs> น้องฟิวเก่งอยู่แล้ว อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วมันติดเหงือกอยู่หน่อยเดียวเองไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ ดึงปึ๊ดเลย
อ่ะ อืมหมดแล้ว
หลุดแล้วพ่อ
ไม่เจ็บเลย
เอา ไหน ไหน
ไม่มีเลือดด้วย
ไหน โอ้โห
น่าจะ
ไหน ยิงฟันดิ เออหล่ออีกแล้ว ไหนไอ้โอ้โห ต้องใส่ถุงด้วยนะครับ หลักฐาน
ไม่เพื่อนบอกหายไปสองวันหลุดไปสองซี่เหรอ
สามวันสองซีกนะครับ น้องฟิว ไหนโชว์หน่อยลูก อ่า หมอไม่ต้อง พ่อดูท่าทางน้องฟิวโตขึ้นต้องเป็นหมอแน่เลยหมอฟัน ถอนของตัวเองได้ ถอนของคนอื่นก็ต้องได้นะเนี่ย นี่นะครับ ฟันเคี้ยวน้องฟิวนะครับ หลุดแล้ว หมดปากแล้ว <laughs> อ่ะ
เหงือกจ้ะ
ไหนบอกเพื่อนๆหน่อย น้องฟิวถอนเองเลยใช่ไหมคะ
น้องฟิวนะคะถอนฟันเองถ้าเพื่อนๆอยากให้น้องฟิวถอนฟันให้นะคะเพื่อนๆก็บอกมาเลยน้องฟิวถอนให้
สองวันหลุดกี่ซี่
สองสามวัน
สาม หลุดไปกี่ซี่ หนูถอนไปกี่ซี่
สอง
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ที่แรกตรงนี้ที่สอง อืม
เจ็บไหม
น่าจะ
ถอนเองได้เลยใช่ปะ
ไม่มีเลือดด้วย <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ นี่คือความสามารถของฟิวเอง